ลึกเข้าไปในป่าฮาลาบาลา ในจังหวัดนราธิวาสเคยมีตำนานเกี่ยวกับชนเผ่าปริศนา ที่ว่ากันว่ากินเนื้อคนเป็นอาหาร ชาวเผ่าที่ว่านั้นก็คือ ชาวบาเตาะว่ากันว่า ชาวบาเตาะไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นมนุษย์กินคน ชาวบ้านเชื่อกันว่า ชาวบาเตาะนั้น มีร่างกายกำยำ ผิวดำแดง ดวงตาแดงก่ำ และที่สำคัญคือ ชาวบาเตาะนั้นมีหาง เล่ากันว่าเมื่อร้อยปีก่อน ชาวบาเตาะเคยบุกโจมตีหมู่บ้าน และจับตัวผู้คนไปกินเป็นอาหาร จนชาวบ้านต้องรวมตัวกัน วางแผนที่จะกำจัดชาวบาเตาะให้หมดไป ในบางตำนานเล่าว่า ชาวบ้านใช้วิธีหลอกล่อให้พวกเขากินอาหารที่มีพิษ หรือดักซุ่มโจมตีในยามค่ำคืน จนชาวบาเตาะถูกกวาดล้างไปจนหมด แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางกลุ่ม เชื่อกันว่าชาวบาเตาะบางส่วนนั้นยังมีชีวิตอยู่ และอาศัยอยู่ในส่วนลึกของป่าฮาลาบาลา เรื่องนี้ยังเป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าของชาวพื้นเมือง ยังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน ว่าชาวบาเตาะนั้นมีตัวตนอยู่จริง นี่เป็นเพียงหนึ่งในเรื่องเล่าที่เล่าสืบทอดกันมา แล้วเพื่อนๆล่ะ เชื่อว่าชาวบาเตาะมีจริงไหม